สวัสดีครับจาก Melody Wash นะครับวันนี้ก็จะมา present สาขาชุมพรนะครับ ชื่อว่า Laundry Land นะครับก็จะได้ แพ็กเกจนี้จะเป็นแพ็กเกจหนึ่งคูหานะครับในราคาโปรโมชั่น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับท่านจะได้อะไรบ้างนะครับหนึ่งป้ายไฟนะครับหน้าร้านจะเห็นตามภาพนะครับสองป้ายโลโก้ตรงนี้นะครับแล้วก็พร้อมชื่อร้าน ซึ่งชื่อร้านก็สามารถตั้งเองได้โทนสีก็สามารถ request มาได้นะครับ เข้ามาในร้านครับเข้ามาในร้านก็จะได้ ตกแต่งร้านนะครับตกแต่งร้านในรูปแบบของตามแบบสามมิติที่เราออกแบบให้นะครับ มีโต๊ะเก้าอี้ให้นะครับ โต๊ะบาร์ให้นะครับสำหรับโต๊ะบาร์นี่ก็เป็นโต๊ะบาร์อย่างดีนะครับ มีปรับโช้คขึ้นลงได้นะครับ โต๊ะบาร์ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นก็จะได้เครื่องซัก สิบห้า โลนะครับสองเครื่อง เครื่องซัก สิบ โล สี่เครื่องนะครับ วางตามรูปแบบ จะได้ระบบนะครับ ระบบมีระบบน้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำร้อนนะครับ ใช้เวลาซัก สามสิบ นาที ดูราคาราคาได้เลยนะครับ ก็จะมีระบบน้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำร้อนนะครับ เวลาการซักแต่ละครั้ง สามสิบ นาที อบอบก็เช่นกันนะครับ เริ่มต้นที่ สามสิบ นาทีเช่นกัน มาดูโซนเครื่องอบนะครับ เครื่องอบเราจะได้ทั้งหมด สาม เครื่องเนาะก็จะมีเครื่องอบขนาดเล็ก สอง แล้วก็ขนาดใหญ่หนึ่งนะครับ ก็จะใช้เวลาอบ สามสิบ นาที ราคาที่เราตั้งก็แล้วแต่ลูกค้าตั้งนะครับ อย่างเช่น เครื่องเล็กอ่ะตรงนี้ก็ตั้ง สามสิบ สามสิบ บาท สามสิบ นาที เครื่องใหญ่ สี่สิบ บาท สามสิบ นาทีนะครับ ซึ่ง ในแพ็กเกจของเราเป็นแพ็กเกจของเทียบเท่าร้านสะดวกซักแบบราคาหลักล้านเลยนะครับ เราจะมีการซัก สามสิบ นาที อบ สามสิบ นาที ลูกค้ามาใช้บริการนั่งรอ หนึ่งชั่วโมงนะครับ ผ้าแห้งเอากลับบ้านได้เลยใส่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ มามาด้านในก็จะมีระบบเครื่องจำหน่ายน้ำยาให้นะครับ แล้วก็เครื่องแลกเหรียญให้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ในการแลกเหรียญได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เราใส่เพิ่มไปนะครับ ลูกค้า request พัดลมนะครับสองตัว กล้องวงจรปิดนะครับถังดับเพลิงนะครับ มีอยู่ในชุดแพ็กเกจอยู่แล้วนะครับ ระบบไฟมาตรฐานด้านหลังนะครับ พร้อมกับ ไฟภายในห้องนะครับเราก็เสริมให้เพื่อเพิ่มความสว่างนะครับ ตกแต่ง เรียบร้อยนะครับ ซิงค์ล้างมือตรงนี้หนึ่งชุดนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ราคาแพ็กเกจ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมเปิดร้านเลย ลูกค้าไม่ต้องจ่ายได้เพิ่มแล้วนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ Melody Wash สวัสดีครับ